ราหูอมจันทร์บอนเก่าบอนโบราณหายาก ตับรามเกียรติ์เขาเป็นบอน รูปทรงใบกลมค่ะ พื้นใบสีน้ำตาลอมดำ มีจุดสีขาวอมชมพูกระจายอยู่ตามพื้นใบทั่วเต็มไปหมด เส้นกระดูกและสะดือเป็นสีดำค่ะ เป็นบอน ก้านใบสีดำ ทรงกอสวย ใบสวยเลี้ยงง่าย โตเร็ว น่าเลี้ยง น่าเก็บสะสมค่ะ